ครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับสัปดาห์นี้เป็นการแข่งขันนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลครับเกมที่สนามช้างอารีนาครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้อ้าวโลซาพลิกแล้วยังไงครับโลซาจิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับของซามูเอลโรซาครับ บุรีรัมย์ครับออกนำราชบุรีไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะลูกทุ่มนะครับนี่ครับทุ่มมาในกรอบเขตโทษเนี่ยครับพักอกแล้วเกี่ยวบอลลงมาครับจังหวะนี้เคลียร์ไม่ดีด้วยครับ ประวีตันตาเทมีไม่กล้าที่จะเตะนะครับกลัวเพราะในกรอบเขตโทษครับจังหวะนี้แต่ว่าใช้ความเร็วของเท้าครับซามูเอลโรซาจิ้มไปจังหวะนี้ครับเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับจากซามูเอลโรซา
ปวีกว่าจะ ดีดผ่านมือได้เปรียบแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ
อ้าว
อ้าวแต่ว่าลูกนี้เปิดไม่ดีครับกำพลบอลมาติดสุภโชคครับแล้วมีซ้ายเติมมาอินเกโซเข้าซ้ายด้วยซ้ายเปิดขึ้นแล้วก็เด้งๆแปรลูกนี้เรียบร้อยครับอองทูครับประตูแรกกับสังกัดใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับความผิดพลาดจากการออกบอลของกำพลปฐมอัฐกุลนะครับแล้วก็นำมาสู่การเสียประตูที่สองของราชบุรีครับ
โอ้โหบอลจริงๆไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะเปิดไปของกำพลปฐมอัจกุลครับผู้รักษาประตูของราชบุรีเองเปิดไปให้กับโอ้สุประโชคสารชาติซะดื้อๆนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับดูครับจังหวะนี้สุประโชครอจังหวะอยู่ครับแล้วก็จ่ายให้กับเควินอินเกโซครับปาดเข้ามาตรงกลางครับแล้วองทูวิ่งโฉบมาแปเข้าไปครับ
จังหวะที่อินเกรโซเนี่ยหลุดมาทางซ้ายและปาดเข้ากลางบุรีรัมย์มีสามตัวนะครับสุภโชคไม่โดนอ่องทูแปรเต็มๆเลยอ่องทูก็ยังมีโรซ่านะครับ
เอาด้วยครับแล้วเป็นตรงตัวแบบนี้รับสบายแล้วจังหวะโต้กลับมาจังหวะนี้ ดูครับจังหวะสุภโชคสารชาติกระชากไปแล้วครับโอ้ยอีกนิดเดียวเหมือนกันครับ เกือบหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเลย
ได้เองนะครับ เอาครับดูจังหวะลุ้นประตูที่สามครับเหลือสิบห้านาที รัตนากรปั่นเลยครับโอ้
โอ้โห
ย แล้วก็เรียบร้อยช้อยเก็บฉากครับโอ้มุดเสาแรกเข้าไปเลยครับกำพลเนี่ยไปเนี่ยไปไม่ถึงไปไม่ทันครับ
ดูครับจังหวะปั่นลูกฟรีคิกลูกนี้ครับนี่ครับพยายามพุ่งปั่นแล้วปัดไม่ถึงครับกำพล โอ
ดูการขยับตัวกำพลเหมือนจะออกมาตัดบอลตอนแรกครับที่ไหนได้ครับโอ้เจอหลอกยิงเสาแรกครับพอจะขยับไปก็ไม่ทันครับ
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วแต่ก่อนใหม่ครับนี้นี่จะเป็นจอมฟรีคิกนะครับโอ้เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็ตัวมิดฟิลด์
สดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับเป็นการเจอกัน
ในผู้ตัดสินจับฟาวล์นะครับ
สันติภาพให้มาเอาครับบอลกลับมาที่สันติภาพอีก อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวโก้เปิดมาธีรศิลป์กระทุ้งลูกนี้เข้าไปเลยครับ
โอ้ โอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำจากธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหประเดิมสนามสวยงามมากครับธีรศิลป์แดงดา
Welcome to Thai League อีกครั้งแล้วก็อีกครั้งครับธีรศิลป์แดงดาครับดูจังหวะนี้ครับจังหวะเปิดมาเนี่ยแล้วสกัดโอ้โหข้ามมาสองคนนะครับ ทั้งคอนดายีแล้วไอแซคคอนนี่โอ้โหแล้วคนดิโอโก้เปิดคืนให้บ้างครับจังหวะนี้โอ้โหเคาะยิงลูกนี้เข้าไปก็ จอจอครับตรงนี้ เนี่ยครับ
สารัตเปิดลูกนี้มาพุ่งพุ่งกับบอลตกพื้นยิงลูกนี้เรียบร้อยสิครับสองประตูต่อศูนย์ครับบีจีปทุมยูไนเต็ด
โอ้ โอ้โห
ได้จากชาตรีฉิมทะเลครับ
โอ้โหประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับชาตรีฉิมทะเลครับ พี่โทนได้ว่าไว้ครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูสารัตเปิดมาแล้วนี่ครับมงแล้วโอ้โหมีไปเขี่ยให้นิดนึงครับยิฟราน เขี่ยตรงนี้กลายเป็นตั้งให้แล้วยิงโอ้โห วันนี้เล่นกองหลังแต่ยิงเป็นกองหน้าครับเพราะว่าอาชีพหลักคือกองหน้าครับยิงแบบนี้หายเลยครับโอ้ยิงมันเท้าดีเหลือเกินครับชาตรี นี่ครับ
ต้อนรับการมาเยือนทางสุโขทัย เอฟ ซี นะครับไม่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายครับ โดยเฉพาะโจชัวกรัมแมนที่ออกไปแล้วนี่เล่นดีมากๆครับอ้าว
อุ้ยแล้วนาทูเปิดมายัดยิบโบลี่ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่แพทสเตเดียมครับจากยานิกโบลี่
โอ้โห พยายามมาทั้งเกมครับโอ้โหเป่า ไม่ต้องมากจังหวะเลยครับโบลี่นี่เอาบอลลงบอลแรกดีมากครับนี่ครับโค้ชอู๊ดครับอยากจะร้องไห้ครับเนี่ยนี่ฮะบอลยาวมาจากโกซุนกีครับแล้วโบลี่เอาบอลแรกลงด้วย ขวาแล้วกดด้วยซ้าย หนึ่งศูนย์ แสบจริงๆครับเอามายิงตอนนี้ยานิกโบลี่โอ้โห
หนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหมาได้ในช่วงทด
การต้อนรับการมาเยือนของกวางซงมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ ซิมมาโชจีฮุนครับ เปิดโค้งมาตรงนี้ลอยมงลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เร็วเหลือเกินครับสองนาทีนิดๆครับบรินเนอร์เอนริเก้
โอ้โห เปิดฉากได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทางฝั่งสิงห์เชียงรายครับ นี่คือโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ของพวกเขานะครับ นี่ดูอีกทีครับลูกโยนโค้งมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็ขึ้นคนเดียวเลยนะครับ บอลลงพื้นก่อนหนึ่งจังหวะด้วยนะครับ มาซึ่งประตูขึ้นนำก่อนเลยครับของสิงห์เชียงราย
เป็นจังหวะที่ทั้งโจนาธานเฮสและก็จูเนียร์โลเปสครับประกบอยู่แท้ๆครับบรินเนอร์แกขึ้นตรงกลางตรงนั้นครับแล้วมงกดลงพื้นเนี่ยมันก็ข้ามหัวของสุพจน์วงหอยเข้าไปเนี่ยครับพี่เย็นเลยอ้าวแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปเลยครับริคาร์โดซานโตสโอ้โหภาพตัดมานี่จ่อๆเลยครับ
ดูอีกทีครับจังหวะโยนมาจากแนวรับนะครับ แล้วก็โอ้โหพักบอลครับ พักอกก่อนหนึ่งจังหวะ แล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปนะครับ สุดยอดเลยครับ ประตูนี้ของทางริคาโดซานโตสครับ
กับสุพจน์ อ้อมหลังไปแล้วครับตัดเข้าในมาแล้วลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหลูกนี้สุดๆเลยครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รออยู่ครับลูกนี้
สุดยอดจริงๆครับประตูนี้ครับของทางโชติพัฒน์นะครับโอ้โหยิงด้วยขวานะครับคมกริบเลยครับบอลโค้งนี่เสียบสามเหลี่ยมเป็นประตูสวยงามสุดๆเลยครับให้ทางเชียงรายขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เป็นประตูที่สี่ในไทย
หลุดมาตรงนี้ครับโชติพัฒน์ หักมาบิลโรซิมาโอ้โหเรียบร้อยดีครับจอจอตรงนี้ครับมาแล้วครับประตูที่เก้าของฤดูกาลบิลโรซิมา
ดูอีกทีครับจังหวะของโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับลงมาแล้วก็ปาดเรียดมาตรงกลางแล้วจังหวะนี้ยิงไปก็ติดเซฟนะครับแต่ว่าลูกยิงนี่แรงแล้วก็